วันนี้เรามาวิ่งภายในที่พักอาศัยกันนะครับ วิ่งอยู่กับที่ ห้า นาทีนะครับ ก็วันนี้จะ advance มากกว่าปกติหน่อยนะครับ เพราะว่ามากับชุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ วันนี้เชลซีพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ ก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าเชียร์ทีมไหน ก็ ห้า นาทีที่ทำการวิ่งอยู่กับที่ภายในที่พักอาศัยนะครับ ก็วันนี้วิ่งโดย advance นะครับ คือการวิ่งยกขาสูงกว่าปกตินะครับ ผมเอียงข้างให้ดูเลยนะครับ การวิ่งแบบนี้นะครับ จะทำให้เหนื่อยมากกว่าปกติถึงสองเท่านะครับ ก็เริ่มวิ่งตั้งแต่นาทีแรก วินาทีแรกเลยนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ออกไปวิ่งตรงริมถนนนะครับ ก็เลยทำการวอร์มอัพภายในที่พักอาศัยนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายโดยการเพิ่มกล้ามเนื้อตรงด้านข้างของกลาง อ่า ด้าน ด้านข้างของลำตัวนะครับ ทั้งสองข้าง แล้วก็เพิ่มกล้ามเนื้อตรงบริเวณไหปลาร้านะครับ ให้เต็ม แล้วก็มาทำการวิ่ง ถึงนาทีที่สองนี้แบบเหนื่อยมากเลยนะครับ แล้วก็จะเริ่มวิ่งแบบยกเข่าสูงกว่าปกตินะครับ ไฮนี้ประมาณนาทีที่สามนะครับ เรามาต่อกันต่อที่ตรง เพิ่มกล้ามเนื้อตรงบริเวณไหปลาร้านะครับ แล้วก็ทำการวันนี้นะครับ ทำการฝึกในการกลั้นหายใจนะครับสองครั้ง ครั้งละครั้งแรกได้ประมาณ สี่สิบสี่ วินาทีนะครับ แล้วก็ครั้งที่สองได้ประมาณ ห้าสิบ วินาทีนะครับ แล้วก็ ทำการวิดพื้น มือชิดนะครับ แล้วก็ มือเท่ากับ บริเวณหัวไหล่นะครับ แล้วก็ ซิทอัพ ตรงบริเวณหน้าท้องนะครับ แล้วก็ใช้ท่าเลกไลท์ เพิ่มกล้ามเนื้อหน้าท้องด้านล่างนะครับ บริเวณท้องน้อย แล้วก็ ใช้ท่า วีซิท แล้ววันนี้จะ ออกกำลังกายเป็นพิเศษ เพิ่มอีกท่าหนึ่งนะครับ ก็คือการ ออกกำลังกาย โดยการควบคุมลมหายใจนะครับ ควบคุมลมหายใจเข้า แล้วก็ควบคุมลมหายใจออก แล้วก็เกร็งบริเวณหน้าท้องนะครับ ก็ทำให้ บริเวณภายในนะครับ ให้แข็งแรงมากขึ้น ก็ดูจากการวิ่งแล้ว หายใจเข้าแล้วก็หายใจออกอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เหนื่อยมากเลยนะครับ แบบวันนี้รู้สึกอากาศแบบร้อน ร้อนมากกว่าปกติเลยนะครับ แล้วก็ ทำการวิ่งรู้สึกว่าวันนี้แบบ ทรมานร่างกายมาก แล้วก็ทรมานแบบจิตใจมากเลยนะครับ แบบ รู้สึกแบบไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวขั้นเนื้อขั้นตัว แต่ว่าก็พยายาม วิ่ง ออกกำลังกายนะครับ วิ่งเพื่อเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับวันนี้ โอเคครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน